สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นโหมด วี เอส เอ ครับโหมดนี้สำคัญชะไหนครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนั่นเองครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
แต่ป้าก็ขาย ยูคิเล่กี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี้ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนคู่แข่งดิวิชั่นเนี่ยครับ มันก็จะมีแต้มพวกนี้ให้เรานะ ไม่ว่าจะเป็นแต้มนี้นะครับ เราสามารถที่จะหาในโหมดในเรื่องของการไต่ rank ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วี เอส เอ Head to Head หรือ Manager นะครับ สามโหมดนี้สามารถที่จะให้แต้มพวกนี้เราได้นะครับ ในส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับใครบางคนอาจจะแบบเน้นในเรื่องของ Head to Head อย่างเดียว มันก็จะได้แต้มแค่ไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ ถ้าเราได้แชมเปี้ยนอันดับหนึ่งแชมเปี้ยนหนึ่งนะครับ เออ มันก็จะได้แค่ ยี่สิบ นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่พอยาไส้นะครับ ในการที่เราจะแลกของรางวัลที่มันแบบอย่างแต้มตรงเนี้ยห้าสิบ ใช่ไหม ที่มันจะเป็น ที โอ ที วาย ที โอ ที เอส อ่ะ เก้าสิบหก นะครับ เออ ตรงเนี้ยมันต้องใช้แต้มประมาณ ห้าสิบ นะ ดังนั้นแต้ม ห้าสิบ เนี่ยมันไม่ เราไม่สามารถมาหาได้เฉพาะใน Head to Head ได้นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องหาในโหมดอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Manager หรืออ่า วี เอส เอ นะครับ พวกนี้มันมีให้แน่นอนครับ แต้มส้มนะครับ เนี่ยเรามาดูแต้มส้มตรงนี้ฮะ ใน Manager ก็ให้เหมือนกันฮะ แต้มส้มตรงนี้ก็อยู่ที่ สิบหก ใช่ไหมครับ คืออันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับ อ่า Head to Head รู้กันอยู่แล้วนะ ใคร ส่วนใหญ่เรานิยมเล่น Head to Head กันนะครับ เพื่อที่เอาแต้มส้มนะครับ ซึ่ง อ่า ถ้าเป็นแชมเปี้ยนหนึ่งนะครับ มันก็จะได้ ยี่สิบ เนี่ยคือสูงสุดนะครับ แต่ใครที่แบบส่วนใหญ่แบบขอติดแชมเปี้ยนหน่อยก็ได้อย่างน้อยก็ สิบหก นะ เพราะมันก็เยอะกว่าตำนานหนึ่งตั้งอีกตั้งแปดนะครับ แชมเปี้ยนสองก็ สิบแปด นะครับนะ เออ ในส่วนของพี่ก็เน้นแตะแชมเปี้ยนสองก็พอแล้วนะครับ อืม เอาแบบพอดีพอดีไม่ต้องเครียดมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ วี เอส เอ นะครับ ซึ่งใครหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปนะครับ มันเป็นอะไรที่ยากนะ เพราะว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างผสมปนเปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โอ วี อาร์ Team นะครับ ในเรื่องของ skill ในเรื่องของการเข้าบุกบุกเข้าทำนะครับ มันเป็นการแบบเหมือนการฝึกอย่างหนึ่งนะครับ ฝึกการเข้าทำประตูนะครับ โดยใช้ วี เอส เอ เป็นเป็นโหมดการฝึกนั่นแหละนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือในเรื่องของ โอ วี อาร์ ทีมนะครับ จะเห็นว่านะครับ โอ วี อาร์ ของ วี เอส เอ ตรงนี้นะครับ คือไม่เยอะมากนะ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า นี่คือเขาเรียกว่ามีโปรแทรกซึมอยู่นะครับ ใน วี เอส เอ เป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะครับ นะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวในเรื่องของการเล่น วี เอส เอ นะครับทำให้พี่ป๊อปได้ติดแชมเปี้ยนทุกฤดูกาลนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมวิธีการเล่นกันนี่ครับ ไป ใน วี เอส เอ นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ ขอให้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้แบบไหนนะ แบบ เอ่อ เอช เอช ก็ได้นะครับ เป็นแบบมี ซี ดี เอ็ม ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบ เอ่อ ที่ไม่มี ซี ดี เอ็ม ก็ได้นะครับ เป็น สี่ สาม สาม ก็ได้นะ เพราะ วี เอล่า สามารถเล่นตรง สี่ สาม สาม ธรรมดาก็ได้ครับ ดังนั้นวันนี้ขอเป็นแบบ สี่ สาม สาม Holding ตามปกติแล้วกันนะครับ ใช้เป็น วี เอส เอ แบบนี้แหละนะครับ เป็นซีดาน ซีดานขึ้นมา อ่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นสักสี่เกมนะครับ ดูวิธีการขึ้นเกมของพี่แล้วกันครับ ในส่วนของตำนานหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ยังไม่ เหมือนจะไต่เป็น ตอนไหนจำไม่ได้เหมือนกันนะ อ่ะปะว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปไต่กันเลยฮะ เกมแรกของวันนี้ฮะ ก็ให้ดูตรงนี้ครับ สีเขียวๆนะครับ คือโอกาสที่เรามีโอกาสที่จะชนะ เขาเรียกว่ามีโอกาส exchange เอ้ยไม่ใช่ great great excellent อะไรพวกนี้ครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าเอาเป็นว่ามีโอกาสที่จะอยู่หน้ากรอบเขตโทษเยอะที่สุด เยอะอีก เยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฮะ ก็ยิงไปเลยครับ นี่ครับไปเลย วันนี้ก็มีชิล่ามาครับ อืม อืม ตรงนี้ลอง ลองดูฮะ หมงเข้าก็คือโอเค มีโอกาสไม่เข้านะ อืม เกือบไม่เข้า อือหือ ฝั่งนู้นยิงดีมากเลยอะ ฟานเดอร์ซาร์เราแทบจะไม่ได้เซฟเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีการ ยิงตรงยิงติดเลยนะ ฝั่งนู้นยิงได้เรื่อยๆเลยนะ <laughs> อ่ะเริ่มติดแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเริ่มติดแล้วนะ นัสซาเริ่ม เริ่มปฏิบัติการรับแล้ว นี่นาซาเริ่มปฏิบัติการรับแล้วครับ นี่ไงเขาเสียการครองบอลไปสองแล้วนะ ไม่รู้ว่านาซาหรือว่ากองหลังเราอะเอาเป็นว่าประมาณนี้แหละ อ่าโอเคก็เกมนี้ก็จบไปนะครับเห็นว่าการทำเกมของพี่นะครับก็ โอกาสเขาเรียกว่าอะไรนะ เยี่ยมนะครับโอกาสเยี่ยมสามนะครับโอกาสดีเนี่ยอยู่ที่สิบครั้งนะครับแต่ว่าก็พลาดไปหนึ่งครั้งนะครับในส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ โอ วี อาร์ อาจจะน้อยกว่าเรานะครับดังนั้นเนี่ยเขามีพื้นฐานอยู่ที่สองครั้งนะครับ เนาะก็ประมาณนี้ฮะ ก็ในเรื่องในส่วนของ โอ วี อาร์ ทีมก็มีผลนะครับ อันนี้คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม รู้สึกว่าจะมี โอ วี อาร์ สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่หรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นผ่านๆเห็นเขาแชร์กันมานะครับไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม เลย ที่สูงสุดนะครับ เห็นเห็นกันแบบ เห็นกันเยอะๆในช่วงนี้ก็หนึ่งร้อยสามครับแต่อาจจะมีบางคนที่หนึ่งร้อยสี่ไปแล้วนะครับอันนี้นะครับจะเห็นว่าของเราโอกาสชั้นยอด เยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ของเขาก็จะมีพื้นฐาน อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ตรงเริ่มตรงกลางนะ เกมแรก อ๋อหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่ง ของเราหนึ่งร้อยสาม ก็เนี่ยครับเลนเชงไปครับ เข้าไป สมมติว่าเกมนี้เจอฟานเดอร์ซาอาจจะต้อง อาจจะมี จังหวะนัสซาเซฟให้ดู สักลูกสองลูกอ่ะนัสซาค่อนข้างเหนียวอ่ะ โอ้ไม่ใช่นัสซาแล้วเมื่อกี้ อืมเกือบ อืมต้องแบบ เข้ามาใกล้ๆประมาณนี้ อืม โอเคอ่ะเริ่มนำแล้วฮะเริ่มนำแล้ว โอ้นี่ไงว่าแล้วจะติดจริงด้วย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ นั่นไงไม่ได้แล้วอ้าวแย่แล้ว จังหวะนี้ต้องรีบเคลียร์ไปก่อนนะ ถ้าไม่เข้านี่คือแพ้เลย ถ้าไม่เข้าคือแพ้โอ้โหเกือบแพ้เอ้า เข้าอยู่แต่มันไม่นับ แย่แล้ว แพ้ ยิงเข้าไม่นับเฉยเลยเกมเมื่อกี้ ยิงเข้าเสมอกัน ไม่ให้เฉยเลยฮะ อันนี้คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม เท่ากันฮะ เมื่อกี้ อ่า หนึ่งร้อยสาม ฟาเรซา เม็ดส้มนะครับ เทนสามสิบ เหมือนกัน เท่ากันนะ ให้มาดูความเหนียวของนาซากันครับผม โอ้ อือหือ แทบจะวิ่งไม่ถึง ไปฮะ อื้อหือ ต้องวิ่งมาจ่อๆอ่ะ โอ้ เมื่อกี้ฟันเดอร์ซาแบบ ยิงติดฟันเดอร์ซาเฉยเลย อ่ะ ขึ้นนำไปแล้ว อืม เกือบปัดได้ฮะเมื่อกี้ทุกคน นักซายเกือบปัดได้จริงๆ อู้ โอ้ ติดบล็อกกันอีก อู้ โอ้ย เอาวะ สูสีแล้วลูกนี้ เอา <laughs> จ่ายไม่ดี ไม่เข้านี่คือจบเลย อ่า เสมอครับ โอ้ย เกือบตาย รู้สึกว่าเราสองไม่เข้าสองกันนะฮะ ฝั่งหนึ่งโอกาสเยอะกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่ายิงโดยรวมก็แปดลูกเท่ากัน อ่ะ เกมสุดท้าย เกมสุดท้ายครับผม เป็นอะไรที่ต้องเน้น โอ วี อาร์ ทีมด้วยเหมือนกันฮะ อ่ะ โอ วี อาร์ ทีมเท่ากันครับ หนึ่งร้อยสาม เท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยสาม เท่ากัน ดูซิว่าของเขามีใครบ้างนะครับ เขาก็ฟันเดอร์ซาไม่ส้มเหมือนกันนะ เออ ก็เล่นเชงไปฮะ แต่รู้สึกวอลเกอร์ไม่หลงนะเมื่อกี้ ฟันเดอร์ซาถ้ายิงไกลนอกกรอบนี้คือจะไม่เข้านะ ต้องลากเข้ามายิงใกล้ๆครับผม ลูกนี้ก็เกือบโดนปัดนะ เมื่อกี้เห็นไหมครับ ปฏิกิริยาฟานเดอร์ซาวิ่งออกมาตัดบอลเลยครับ นั่นไงว่าเชียว ติดบล็อก อืม โอ้ย จริงๆลูกนี้ควรจะเคลียร์ดีกว่าครับ เพราะมันลากมาไกลมากอะ แล้วก็ไม่รู้เข้าหรือเปล่า ลูกเมื่อกี้ควรจะยิงออกไปนะ อ่ะ น่าจะไม่แพ้ครับ เกมนี้ ไม่น่าจะแพ้ คิดว่าไม่น่าจะแพ้ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม โอกาสที่เรายิง สิบสอง สิบสาม อีกฝั่งหนึ่งก็ สิบสาม เท่ากันนะครับ แต่ว่าโอกาสของเขายิง ยิง ยิงติด ยิงไม่เข้าเองนะครับ อันนี้พอเรายิงพลาดไปสอง อีกฝั่งหนึ่งพลาดไปเยอะกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม มันขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยนะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าจังหวะนรกของเราจะมาในเกมนั้นๆหรือเปล่านะครับ เออ เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สามารถที่จะเล่นได้วันละสิบเกมนะครับ แพ้ชนะก็เล่นๆไปก่อนครับ ได้แต้มเมื่อกี้เนาะ สามสิบ นะครับ ถ้าชนะนะครับ ถ้าแพ้ก็ได้น้อยกว่านั้นอะไรประมาณนี้ครับผม เนาะ เป็นอีกโหมดนึงนะครับที่แนะนำว่าขึ้นที่แชมเปี้ยนแล้วกันนะครับ มันจะได้ตรงนี้ สิบหก สมมุติว่าเราขึ้นแชมเปี้ยนสามโหมดนะครับ ก็ได้ สิบแปด เอ้ย สี่สิบแปด แล้วครับ สิบหก คูณสาม ก็ สี่สิบแปด นะ ถ้าเราอยากจะเปิดแต้ม อ่า ในส่วนตรง ในส่วน ของ คู่แข่ง ดิวิชั่น ที่เป็นตัว นักเตะ ที โอ ที เอส เก้าสิบหก เนี่ย มันจะต้องใช้ ห้าสิบ ดังนั้นเนี่ย เราอาจจะต้อง อ่า มีโหมดใดโหมดหนึ่งอาจจะต้องเป็นแชมเปี้ยนสองนะครับ ซึ่งแนะนำว่าอาจจะเป็น Head to Head ก็ได้ เพราะว่าเป็นอะไรที่ขึ้นไม่ยากนะครับ แชมเปี้ยนสอง ขึ้นไม่ยากนะ หนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นครับ อ่า ก็ติดตรงนี้ก็ได้ สิบแปด มันก็จะเป็น ห้าสิบ พอดีนะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับทุกคนนะครับ ก็อยากจะให้ อ่า เล่นมาทั้งทีนะครับ ก็อยากให้เล่นได้ทุกๆโหมดนั่นเองครับ เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ